ชาตินะครับธรรมชาติมันก็จะขึ้นของตัวเองตอนนี้ชาวบ้านก็ไปเอาใบ มาเคี้ยวรับประทาน จะอาจด้วยฤทธิ์ยา ของมันผู้เสพใบกระท่อม แต่ทั้งนี้และทั้งนั้นนะครับใบกระท่อมนั้นก็มีฤทธิ์ต่อจิตประสาทบางส่วนนะครับก็ ในส่วนที่เป็นที่สาธารณะซะส่วนใหญ่คือที่ที่ไม่มีเจ้าของหรือหัวไร่ปลายนาที่เราเรียกกันหัวไร่ปลายนานะครับก็ ไม่ค่อยมีเจ้าของก็มีส่วนน้อยในครั้งนี้ครับรวมทั้งแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับสื่อมวลชนนะครับผมขออนุญาตรายงาน ผลการดำเนินการทำลาย
มันสดไงมันสดไงไม่กระดาษนะใหญ่กระดาษมันสด
วันนี้ก็บกน.3 ได้ร่วมกับสำนักงานปปส. แล้วก็สำนักงานเขต มีนบุรีนะฮะ รวมทั้งภาคเอกชนนะฮะระดมกวาดล้าง ตัดทำลายพืชกระท่อมนะฮะ โดยความร่วมมือด้วยความระดมของทุกสนนะครับจำนวนทั้งหมด150ต้น มีน้ำหนักรวมนะประมาณ1ตันนะได้นำมาเผาทำลายนะครับก็เป็นไปตามที่รัฐบาลได้มีนโยบายในเรื่องของการระดมกวาดล้างยาเสพติดสำหรับพืชกระท่อม ที่ มีการตัดแล้วก็นำมาเผาในวันนี้เนี่ยก็เป็นพืชกระท่อมที่ขึ้นอยู่ตามหัวไร่หัวนานะครับแล้วก็อยู่ในเขตของสนต่างๆของ พื้นที่ของบกน.3 ก็ได้นำมาทำลายนะฮะและขณะเดียวกันเนี่ยพืชกระท่อมเหล่านี้เนี่ย มันสามารถที่จะนำไปต่อยอดเป็นยาเสพติดประเภทอื่นนะฮะซึ่งอย่างเช่น4 คูณ 100ซึ่งมีระบาดมากในพื้นที่ทางจังหวัดชายแดนภาคใต้ วัยรุ่นนิยมที่จะนำไปผสม นำใบกระท่อมไปเป็นส่วนผสม แล้วก็เสพเกิดอาการมึนเมาแล้วก็ก่อเหตุอะไรต่างๆขึ้นมานะครับการที่เราทำในวันนี้ก็นอกจากจะเป็นการ ปราบปรามระดมกวาดล้างยาเสพติดแล้วเนี่ยก็ยัง มีผลนะที่จะทำให้การแพร่ระบาดของยา4 คูณ 100เนี่ยอาจจะลดน้อยลงนะครับเนื่องจากว่าได้มีการเผาทำลายไปค่อนข้างเป็นจำนวนมากนะครับส่วนรายละเอียดเนี่ย ของความเป็นมาแล้วก็ของการปฏิบัติการทั้งหลายเนี่ยก็อยากจะให้ท่านพันตำรวจเอกอำนาจซึ่งรับผิดชอบเกี่ยวกับงานยาเสพติดของบกน.3เนี่ยเป็นผู้ชี้แจงและก็แถลงนะครับแต่ว่าในส่วนของฤทธิ์หรือลักษณะอะไรเนี่ยก็มีสำนักงานปปส.ที่จะมาให้ข้อมูลและชี้แจงกับท่านสื่อมวลชนทั้งหลายอยู่แล้วนะครับขอเชิญท่านรองอำนาจครับ
มี ที่เห็นกันก็มีอยู่2ชนิดนะครับ คือกระท่อมเขาเรียกกระท่อมที่ใช้รับประทานเคี้ยวได้หลังมันจะสีขาวๆนะครับแต่ถ้าเป็นสีแดงเนี่ยนะครับรับประทานจะไม่ค่อยออกฤทธิ์นะครับอันนั้นใช้ไม่ได้ ก็ในส่วนของพืชกระท่อมที่ ขึ้นอยู่ตาม ปลายไร่มั่งหัวคะนาบ้างในเขตของบกน.3เนี่ยนะครับ ก็เราก็ตัดทำลายทุกๆ3เดือนนะ3เดือนเราก็จะระดมเพราะว่าพืชกระท่อมนั้นเป็นพืชที่ขึ้นได้ง่ายนะครับถึงแม้จะตัดโคนไปแล้วนะครับเหลือรากมาไว้อีกเดือน2เดือนโดนฝนโดนน้ำเข้าก็ขึ้น แตกใบยอดอ่อนนะครับ3เดือนก็เป็นต้นอีกแล้วนะครับสามารถจะเก็บใบรับประทานได้นะครับแต่ในส่วนของพืชกระท่อมที่ชาวบ้านปลูกไว้นะครับในเขตของบกน.3ที่ปลูกไว้เป็นเชิงพาณิชย์นั้นยังไม่พบนะครับยังไม่พบว่า ปลูกเป็นล่ำเป็นสันนะครับปลูก10ต้น20ต้นเพื่อจะเก็บใบเอาไปขายอันนี้เรายังตรวจไม่พบ นะครับก็มีบ้างนะครับชาวบ้านบางส่วนที่ปลูกเอาไว้สำหรับรับประทานนะครับปลูกเอาไว้ในบ้านนะครับเราก็เบื้องต้นเราก็ว่ากล่าวนะครับถ้าไม่เชื่อฟังก็มีการจับกุมอย่างต่อเนื่องตลอดมานะครับซึ่งโดนข้อหาในการจับกุมพืชกระท่อมที่ปลูกไว้ในบ้านนะครับเอาไว้รับประทานนะครับข้อหาผลิตยาเสพติดนะครับซึ่งเป็นข้อหาค่อนข้างจะร้ายแรงนะครับเป็นข้อหาผลิตไม่ใช่เสพธรรมดาหรือว่าไม่มีไว้ความครอบครองโดยรับอนุญาตเป็นข้อหาผลิตทีเดียวนะครับเป็นข้อหาหนักนะครับก็ฝากประชาสัมพันธ์บ้านใครที่ยังมีพืชกระท่อมก็กรุณาตัดทิ้งซะนะครับจะโดนข้อหาผลิตยาเสพติดนะครับขอบคุณครับของพืชกระท่อมเนี่ยนะครับ ทางวิทยาศาสตร์จริงๆก็ยังไม่ยืนยันว่ามันสามารถจะช่วยให้ ทนแดดทนฝนได้จริงนะครับแต่เป็นความเชื่อของชาวบ้านที่รับประทานแล้วจะมีความรู้สึกว่าสามารถจะทนแดดได้นะครับทนแดดทำงานกลางแดดได้อย่างแข็งแรงไม่เหน็ดไม่เหนื่อยอะไรเงี้ยครับก็เป็นความเชื่อกันอาจจะมีส่วนจริงบ้าง อันนี้ก็ยังยืนยันไม่ได้ต้องถามทางปปสนะฮะ ที่มีความเชี่ยวชาญทางเรื่องนี้เป็นพิเศษกระท่อมส่วนใหญ่จะเป็นผู้ใหญ่นะครับจะเป็นผู้ใหญ่และส่วนใหญ่ นะครับที่ทำงานใช้แรงงานพวกทำนานะครับทำงานกลางท้องนานะครับพอออกเช้าก็เคี้ยวใบกระท่อมไปทำนาไปก็มีความเชื่อแล้วก็สามารถทำงานได้ทนนะครับทนแดดไม่กลัวแดดไม่กลัวร้อน ส่วนเยาวชนในเขตพื้นที่บกน.3ที่ใช้พืชกระท่อมทำยา4x100นั้นก็ ตรวจพบน้อยน้อยครับยังน้อยอยู่ครับก็มีบ้างนะครับที่ตรวจพบที่เก็บเพื่อที่เอาไปขายท้องที่อื่นๆนะครับก็เก็บใส่ถุงพลาสติกนะครับครั้งละ200ถึง500ใบนะครับเรียงใส่ถุงเรียบร้อยแล้วก็แพ็คไปขายทีละ100ใบ ก็ตรวจพบและถูกจับกุมได้ครับ
ถ้าแพร่ระบาดก็คือ3จังหวัดชายแดนภาคใต้มากที่สุด แล้วก็ภาคใต้ตั้งแต่ชุมพรลงไปก็นิยม คือกระท่อมเนี่ยปลูกเองในพื้นที่3จังหวัดชายแดนก็มีแต่จริงๆแล้วมันก็ไม่ได้ชอบปลูกมากก็จะมักจะปลูกแถวชุมพรสุราษฎร์นะฮะนครแล้วก็ลำเลียงลง3จังหวัดชายแดนทีนี้3จังหวัดชายแดนเนี่ยด่านเยอะ มันก็ระยะหลังก็มีการหลีกเลี่ยงนำมาจากมาเลเซียบ้างประเทศเพื่อนบ้าน ก็เอาเข้ามาเพื่อจะให้ วัยรุ่นที่ก่อความไม่สงบมาเสพ400กันนะครับ ส่วนจากกรุงเทพไปเนี่ยก็มีข่าวบ้างว่ามีการขนส่งโดยส่วนมากจะเป็นทางไปรษณีย์นะฮะ แล้วก็คือมากวาดซื้อเอาตามพื้นที่ ไม่ว่าจะบกน.3 4นะฮะส่วนมากที่จะเป็นพื้นที่ที่อยู่ขอบกรุงเทพ ที่มีสวนมีอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็กวาดซื้อเมื่อซื้อเสร็จก็ส่งทางไปรษณีย์ไปทางใต้ครับ